จะฟังปริมาเสียงเธอดังมาก โอเคทุกคน หนูจะเบาๆให้ก็ได้
เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ แต่ไม่จริงหรอกก็คุณเธอก็สอนคอมแต่ก็ยังร้องมาดังเหมือนเดิม
ไม่ได้จริงๆ ไม่คือทุกคนคือแบบพูดเสียงเบาคืออะไรคือ คือแบบพูดเสียงเบาคือแบบ คือคือคือก็ได้แหละแต่ว่าเรียกว่าไงอ่ะโดยกล่องเสียงปกติหนูมันก็วอลลุ่มเท่านี้อ่ะมันแบบมัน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  อะไรอย่างเงี้ย พี่โป้หนูตกภาษาจีนแหละ <laughs> ห้องพี่ไม่ได้เรียนภาษาจีน ซึ่งพี่ก็ไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนเหมือนกัน ภาษาจีนต้องไปถามลาตินนะคะ ผมใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ครับ นี่ทุกคนหนูอยากจะแบบไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบบว่าอวยหรืออะไรหรือความเชื่ออะไรนะ แต่แบบว่า เรียกว่ายังไงอะ เอ่อโป้อะไปแบบทุกคนก็คิดว่ามีมูเตลูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะเข้าสอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นความเชื่อ ไลฟ์นี้ตืดๆความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ คือว่าอ่าโป้กับเพื่อนอ่ะก็คืออ่านกันมาบ้างนิดหน่อยแล้วก็คือมันอ่านไม่ทันแล้วอีกห้านาทีจะสอบเงี้ย ห้านาทีนั้นก็ไม่คิดจะทำอะไรกันนะก็คิดว่าแบบโอเคงั้นมาหาบทสวดหาอ่านกันเลยแล้วก็คือนั่งบทสวดแบบว่าคาถาก่อนสอบนะโมตัสสะ อ่านบทยาวมากจ้าแล้วก็เข้าไปสอบส่วนเพื่อนไปคนก็คือจะอ่านทำไมเราก็ต้องใช้ความสามารถอันนี้พวกนี้มันใช้กับเราไม่ได้หรอกเนี่ยแล้วเพื่อนแบบว่า ไม่ได้สนอะไรกันไม่ได้สนอะไรอะไรใช่ไหมพอเข้าไปในพอเข้าไปในห้องสอบปุ๊บสรุปโป้กับเพื่อนที่แบบว่าคือคือแบบว่าคณิตศาสตร์อะทุกคนคือแบบว่าคนที่ไม่ท่องอะเก่งมากเลยนะเพื่อนโป้อะที่มันไม่ที่มันไม่ได้ท่องแบบว่ามูเตลูอะไรเงี้ยมันเก่งมากเลยนะคณิตแบบว่าคิดเร็วมากแต่ก็คือขณะที่ได้สอบมาโป้กับเพื่อนที่ท่องมูเตลูน่ะได้เยอะกว่าทุกคนคือแบบ เห็นหรือยังล่ะเชื่อหรือยัง <laughs> หรือเปล่าหรือไม่รู้หรือเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ก็โอ้อย่างน้อยเราก็ <laughs> มีที่พึ่งในจิตใจละกันนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หนูก็ไม่ ไม่หนูก็ไม่ได้แบบคิดว่าแบบว่าโอเคถ้าเราไม่ทำอะไรแบบว่ากาข้อสอบเปล่าเลยมั่ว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 แล้วสวดมนต์อ่ะแล้วมันจะถูกหมดก็คือแบบก็ไม่เราต้องตั้งใจทำด้วยแค่แค่ต้องการให้มันแบบว่า เป็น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 แบบว่า อืมนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้ อะไรกัน